สวัสดีชาวโซเชียลแคมทั้งหลายครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารีวิวนักตกปลาครับ ชั้นยอดเลยครับ ใช้ห่วงยางแทนเรือครับแต่ไม่รู้เขาจะล่มตอนไหน พวกเรามาลุ้นกันเถอะ เอาว่าไง ถ่ายไว้ก่อน ให้ท่านผู้ชมเขาดู กบโดด นู่นนู่นหุบแล้วตีนี่ตี เออ <laughs> อายเขาไอ้สัส ไปแล้วตีไปแล้วโดดแต่นี่เขาชิวๆนะครับ พวกเรามาเชียร์เขาล้มกันดีกว่าครับ แต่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  ติดกอหญ้าไหมอะ อ๋อเขาชิวมากครับวันนี้ เขาชิวอยู่กลางคลองแต่ไม่รู้ในคลองมีไอ้เข้หรือเปล่านะ
I've never understood a damn thing that they said. From words to actions, never knowing what they're about.
คุณไม่อาบน้ำมากี่วันแล้วครับเนี่ย
Guess I'll have to chew them
อาทิตย์หนึ่ง
spit them out.
โอ้โห
And
อาทิตย์หนึ่งถือว่าไม่นานครับ ตรงไหน
I walk for miles inside this pit of danger.
ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อย นั่นมันฮุบอีกแล้วอ่ะ มันเล้าอีกแล้ว
Years of anger. The weight of
เฮ้ย กูจะล่วงน้ำไอ้สัส
falling on my shoulder.
ยืนเพลินเลย
A place where no one follows me. I walk alone.
ลุงใหญ่ยังอายครับคลิปนี้ ท้าลุงใหญ่เลยฮะ ของลุงใหญ่ทีแค่ไหนของผมต้องทีกว่าลุงใหญ่ครับ จะมาประชันก็ได้การโดดทีเนี่ย เห็นไหมครับ โอ้โห น้ำนี่ชิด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 ไหนตีมาหน้ากล้องเดียบคุณนักตกปลา ไงครับเขาเป็นกาลเทศะ กาลเทศะที่ดูดีมาก เหี้ยอายเขาไอ้สัส จบการแสดงเพียงแค่นี้ก่อนครับ มีคนมา